ในชีวิตเนี้ยมีโอกาสได้ทำรายการที่ดังก็คือรายการเจาะใจ เพราะนั้นในคืนวันพฤหัสที่รายการออกอากาศวันศุกร์เนี่ยมันพร้อมที่จะเป็น Talk of the Town ทีนี้ในช่วงระหว่างที่เราทำงานหนักเนี่ยมันก็มีมรสุมชีวิตพ่อเนี่ยก็เส้นเลือดในสมองแตกเราต้องมารู้อีกว่าพ่อเนี่ยที่เครียดเนี่ยเป็นหนี้หลายล้าน พอมันเจอทั้งเรื่องพ่อรักษาทั้งตอนเป็นหนี้เราก็ต้องปลดหนี้เนาะใบแจ้งหนี้จากโรงพยาบาลก็มาเป็นแสนๆแมวแบกความเครียดกดดันเราจะเสียสติแล้วอะคือเราจะไม่รู้ตัวแล้วอะค่ะโปรเจกต์ใหญ่อยากให้สำเร็จทุ่มเททุกสิ่งอย่างหนึ่งอาทิตย์ก่อนส่งงานเนี้ยค่ะก็จะอ้วกทุกวันสิ่งที่มันแตกต่างจากครั้งที่หนึ่งก็คือครั้งนี้เราคิดเรื่องความตาย
ครับ
ต้นไม้ที่มีการเติบโตอยู่รอดตายไปเนี่ยมันสอนเราต้นไม้ยังพยายามเอาตัวรอดเลยแล้วเธออะเธอจะไม่อยู่รอดเหรอเธอคิดแต่จะตายอย่างเดียวเหรอต้นไม้ก็ยังไม่ยอมตายเลย
นะ อืม มนุษย์ต่างวัยทอล์กกับซีรีส์ปลุกใจบทสนทนาที่จะช่วยฟื้นฟูใจและเติมพลังดีๆเพื่อให้ชีวิตก้าวเดินต่อไป อี พี ที่ ห้า คุยกับวีรณา โอฬารรักษ์ธรรมอดีตครีเอทีฟไดเรคเตอร์รายการโทรทัศน์ชื่อดังถึงการเผชิญภาวะซึมเศร้าถึง สอง ครั้งและวิธีการเยียวยาเพื่อพาจิตใจให้กลับมาเข้มแข็ง พูดถึงชีวิตการทำงานของแมวเนาะครับพูดถึงประวัติความเป็นมาการทำงานเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าคนในแวดวงโทรทัศน์ด้วยกันเนี่ยแมวนี่ก็ถือว่าจัดอยู่ในอันดับที่ success ในอันดับต้นๆเหมือนกันเนาะ
ในชีวิตเนี้ยมีโอกาสได้ทำรายการที่ดังก็คือรายการเจาะใจ
อืม
ในยุคนั้นที่แมวทำอ่ะมันยังไม่ได้มีออนไลน์อย่างทุกวันนี้ใช่ไหมคะเพราะนั้นในคืนวันพฤหัสที่รายการออกอากาศวันศุกร์เนี่ยมันพร้อมที่จะเป็น
ใช่
Talk of the Town
และอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีแฟนรายการประจำพอถึงช่วงเวลาสมมติเจาะใจมาสี่ทุ่มยกตัวอย่างนะ
สี่ทุ่มวันพฤหัสค่ะ
คนจะรู้ว่าสี่ทุ่มฉันจะต้องมานั่งรอดู
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ความสำเร็จนี้มันนำมาซึ่งความสุขเนาะแต่แน่นอนว่าคนที่จะทำงานได้ขนาดนี้มันต้องทำงานเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ ตอนที่ทำเจาะใจรายการเดียวเนี่ยความสุขที่น้อยเนี่ย
อืม
คือความทุกข์นั่นแหละเนาะ
ครับ
มันมาจากการแข่งขันค่ะเมื่อก่อนมันแข่งขันกันมากเนาะในรายการช่วงเวลานั้นรายการทอล์กโชว์ด้วยกันมันแข่งขันกันมากเวลาที่มีข่าวเราก็ต้องเอามาให้ได้ต้องเป็นรายการแรกที่ได้ออกแล้วก็คือเราแข่งแล้วเราต้องชนะ
ใช่ <laughs> เออใช่
ถ้าแข่งแล้วแพ้แข่งทำไมอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เราก็สุดตัว ต้องชนะ มีช่วงหนึ่งที่ทำสามรายการแล้วความบ้าก็คือแมวเป็นคนชอบตัดต่อ
อืม
ในกระบวนการทำรายการทั้งหมดแมวชอบตัดต่อซึ่งประสานก็รู้ใช่ไหมมันใช้เวลาเยอะที่สุด
อืม โอ้ใช่
แบบไม่หลับไม่นอนอย่างเงี้ยกดดันว่ามันต้องสำเร็จอยู่ล่ำไป
ใช่ อืมกดดันตัวเองด้วย
ก็เลย กดดันตัวเองด้วยแล้วก็กดดันจากทั้งหมดทั้งมวลเนอะจากความสำเร็จเดิมที่เคยเกิดขึ้นเป็นคนที่ ชอบทำงานมาโดยตลอดอะค่ะเป็นคนที่ทำงานหนักคือว่าคนใกล้ชิดจะแบบว่ามันเครียดเบอร์นี้เลยเหรอวะ
เออ อืม
เนี่ยจริงจังเบอร์นี้เลยเหรอความหมกมุ่นอะคือเวลานอนก็คิดคือไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องงานได้บ้ามากเลยนะทำอย่างนั้นทำไมกับร่างกายตัวเองเนาะ
อืม เออไม่สามารถปิดสวิตช์อะไรได้เลยเนาะอืม
<laughs> ไม่สามารถปิดสวิตช์ได้
แล้วในใจในใจเป็นไง
เหมือนมีความสุขกับเรื่องงานก็คืออยากทำให้มันประสบความสำเร็จอะเนาะ ในช่วงระหว่างที่เราทำงานหนักเนี่ย มันก็มี มรสุมชีวิต
อืม
ก็คือพ่อเนี่ยก็เส้นเลือดในสมองแตกค่ะในขณะที่เราอะไม่รู้ด้วยซ้ำในวันนั้นเนี่ย
อืม
ในวันที่พ่อเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยพ่อเนี่ยนอน จม คงจะเป็นของเสียจากร่างกายเนี่ยที่ออกมาอยู่ในห้องนอนเนี่ย
อืม
สี่ชั่วโมง ในวันที่พ่อต้องนอนจมอยู่งั้นเป็นวันที่แมวอะตัดต่อ
ครับ
ไม่ไม่กลับบ้านนะคะ
อืม
ตอนนั้นเป็นเคสที่ดังมากอยู่ในกระแสสังคมก็ตัดต่อเสร็จแล้วมันก็ดึกอะค่ะปกติแล้วอะก็จะหานอนค้างบ้านเพื่อนแถวนั้นแล้วเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือเนอะ
ใช่
แม่ก็ตามเราไม่ได้คือ
อืมซึ่งตอนนั้นจริงๆแมวก็อยู่บ้านเดียวกับพ่อกับแม่ใช่ไหม
พี่ยังเล็ก อยู่บ้านเดียวกับพ่อกับแม่ค่ะแต่ว่าถ้าวันนั้นเราอยู่เราก็จะได้อยู่กับหลานแม่ก็จะอยู่กับพ่อเราอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเกิดมันรู้ทันทีล่ะ
อืม
พ่อจะดีขึ้นกว่านี้ไหมมันเป็นความรู้สึกผิดแล้วก็
อืม
แม่ก็ต้องไปตะโกนเรียกข้างบ้านต้องเรียกรถต้องให้คนมาช่วยอุ้มพ่อออกไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกรถแล้วก็ไปโรงพยาบาล
อืม
ระหว่างที่เขาไปโรงพยาบาลเขาก็ติดต่อพี่ลูกทุกคนได้ยกเว้นแมวซึ่งติดต่อไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องไปตามหากัน ก็โอเคก็เจอแล้วแมวก็มาที่โรงพยาบาลพอมาที่โรงพยาบาลก็โหเราไม่เคยคิดนะว่าซีนอย่างนี้จะมีเกิดขึ้นในชีวิตเรานะที่หน้าห้องผ่าตัดเนี่ย
อืมเหมือนเราเห็นในหนังในละคร
ที่ใช่ใช่ใช่อ่ะวันนี้นะนอกจากว่าเราต้องรู้ว่า พ่อเนี่ยอยู่ห้องผ่าตัดแล้วผ่าตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเราต้องมารู้อีกว่าพ่อเนี่ยที่เครียดเนี่ยเป็นหนี้หลายล้านแล้วก็ทำงานของเราไปบ้างานของเราไปค่ะ
อืมอืม
เราไม่เคยมีชีวิตอยู่เพื่อ อย่างอื่นนอกจากงาน พอมันเจอทั้งเรื่องพ่อรักษาทั้งตอนเป็นหนี้เราก็ต้องปลดหนี้เนาะปลดหนี้เดิม
ครับ
ต้องไปศาลเพื่อประนอมหนี้ในขณะเดียวกันก็ต้องได้ใบเสร็จจากใบแจ้งหนี้จากโรงพยาบาลก็มาเป็นแสนๆบัตรเครดิตของแมวของพี่เต็มทุกใบรูดไปก่อนเราต้องแก้ปัญหาตรงหน้าก็แมวคิดว่าแมวแบกความเครียดกดดัน สะสมไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
จนวันหนึ่งแมวก็รู้สึกว่า นั่งทำงานอยู่ที่บริษัทเนี่ยค่ะแล้วมันจะขาดผึงอะค่ะมันจะเสียสติอะค่ะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงแต่มันเหมือนความรู้สึกของมันเหมือนกับว่า เราจะเสียสติแล้วอะคือเราจะไม่รู้ตัวแล้วอะค่ะเราจะเริ่ม พูดไม่รู้เรื่องแล้วเราพร้อมจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเราก็ร้องไห้เยอะแยะมากมายนะคะ กับปัญหาที่ต้องเจอกับเงินที่ต้องหาแล้วเราก็บอกเพื่อนร่วมงานว่า ช่วยทำให้หัวเราะหน่อย แล้วเพื่อนก็รู้สึกว่าไม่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 ควรทำให้ไอ้นี่หัวเราะแต่ไอ้นี่ควรไปหาหมอ ไปเป็นอะไรไปหาหมอดีกว่า
อืม
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้ๆอะค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะหมอถึงได้สะท้อนให้เราเห็นว่าเราอะเป็นโรคซึมเศร้าตอนนั้นเราไม่ค่อยอยากคุยกับคนอื่นค่ะการที่เราทำงานนั้นน่ะมันทำงานเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบกับงาน
อืม
เราก็จึงต้องทำงานไปปัญหาของครอบครัวเราก็รับผิดชอบกับครอบครัวเราก็ต้องแก้ไปมันก็คือดิ้นรนไปวันต่อวันจัดการไปวันต่อวันวันนี้พ่อชักต้องรีบไปรับไปส่งโรงพยาบาลก็ต้องรีบไปจัดการวันนี้จะต้องออกอากาศรายการเจาะใจแล้วต้องถ่ายแล้วก็ต้องทำวันนี้ต้องแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงพีคของรายการเจาะใจด้วยนะคือเรียกว่าช่วงช่วงหนึ่งที่ดังสุดอะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะถ้าเราบอกว่าเราย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะมันไม่เหมือนตอนนี้นะตอนนี้เวลาคนพูดเรื่องโรคซึมเศร้านี่ใครๆก็เหมือนว่าจะจะรู้จักได้ยินมันบ่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงตอนนั้นนี่มันไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ ค่ะ ไม่เลยเรารู้จักแต่คำว่าเครียด
ใช่
หมอบอกอันนี้ว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็มันเกิดจากสารเคมีในสมอง มันเกิดจากภาวะช็อกที่เราเจอวิกฤตในครอบครัว
อืม
แล้วเราอ่ะไม่รู้ตัว
อืม
ว่าเราต้อง เราเราต้องเผชิญกับความเศร้าความเสียใจผลกระทบอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยหมอก็ให้ยามากินค่ะ
อืม
กินยาแล้วก็ อาทิตย์หนึ่งก็ดีขึ้นเลยนะคะ เราเนี่ยทำแต่งานเราไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วที่เราไม่เคยกอดพ่อ แล้วเดี๋ยวเรามากอดพ่อ วันที่พ่อเป็นอัมพฤกษ์ไปแล้ว แม้กระทั่งจะกอดเรากลับพ่อยังทำไม่ได้เลย
อืม
แต่แมวอะกอด ครอบครัวแมวอะเปลี่ยนมากอดพ่อและแม่และคนในครอบครัวลูกละตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เรากอดพ่อแม่เราบอกรักกันและกันเราทำอย่างนั้นมาตลอดจนทุกวันนี้เหมือนเรายังโชคดีเนาะที่เราเจอวิกฤตแล้วเราก็แบบโอเคฉันรู้ว่ามันควรทำอะไรไม่ใช่แบบยังดื้อด้านอะ
ยังกับ ตอนนั้นนั่นหมายถึงว่าแมวก็เริ่มมันเหมือนกับตอนชีวิตการทำงานที่มันยุ่งๆมากๆแล้วก็โฟกัสกับงานโฟกัสกับความสำเร็จโฟกัสกับสิ่งที่เราทำนะจนบางทีไอ้ความรู้สึกที่เราจะจริงๆไม่ไม่ใช่ไม่รักนะห่วงใช่ไหมแต่ไอ้ความรู้สึกที่จะ รู้สึกว่าจะหันกลับไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างบางทีมันมันก็ลืมไปเลยใช่ไหมอย่างนั้นเนาะ
ใช่ค่ะเราไม่ดูแลค่ะ
อืม
เราไม่ดูแลคนในครอบครัว
ครับครับ
อืมเราทำแต่งาน
อืม
เราคิดว่ามันคือความสำเร็จในชีวิต
แล้วหลังจากนั้นพออาการดีขึ้นยังไงต่อแล้วชีวิตไปยังไงต่อครับ
ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเราสามารถที่จะคลี่คลายเรื่องหนี้สินได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าอีกหนึ่งปีครึ่งพ่อก็จากไปค่ะ
อืม
ค่ะแต่เราอะคิดว่าเรามีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้นนะแล้วก็เลยดูแลครอบครัวมากขึ้น
ครับ
คือเหมือนว่าได้รู้ว่าเออนอกจากงานมันมีเรื่องอื่นนะที่ต้องทำนะแล้วก็ความสำเร็จที่โหยหานั้นน่ะ
อืม
มันสำเร็จจริงหรือเปล่า
ดูเหมือนว่าพอเราเราเริ่มมองเห็นเรื่องแบบนี้ได้ปุ๊บแล้วหลังจากนั้นนะครับชีวิตมันยังไงต่อถึงมามีเจอวิกฤตอีกรอบหนึ่ง
คนเราเนี่ยมันก็ก็ก็แปลกนะคือเหมือนว่าเวลาที่เราเจอแบบนี้เราก็แบบหลาบจำทีนึงเงี้ยค่ะแต่แล้วชีวิตเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่อีหลอบเดิมอะค่ะ
อืม ครับ
<laughs> เพราะสันดานเดิมของเรามันอาจจะเป็นคนที่แบบชอบงานเนี้ย
อา อา
ชอบความท้าทายใหม่ๆเราก็มาได้ทำงานหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งอันนั้นก็เป็นโปรเจกต์พันล้านนะ
อืม
ก็รู้สึกว่าโหว้าวมากท้าทายมาก
คือเป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก
เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากค่ะ
คือสำหรับคนชอบทำงานนะเวลามีโปรเจกต์อะไรที่มันดูท้าทายท้าทายมาหาเรานี่มันจะลืมหมดทุกอย่างอะใช่ไหม
ลืมลืมหมดทุกอย่างเลยค่ะกลับมาหมกมุ่นใหม่เลยค่ะ
อา ครับเออ
<laughs> กลับมาแบกความรับผิดชอบใหม่เลยอะไรเงี้ยเออช่วงนั้นเป็นช่วงที่เครียดมากเพราะว่าทำงานเนี่ยค่ะก็หนึ่งอาทิตย์ก่อนส่งงานเนี่ยค่ะก็จะอ้วกทุกวันคือร่างกายนี่มันฟ้องออกมาเลยนะว่าคุณเครียดเพราะว่าคือคุณกินแล้วอ้วกกินแล้วอ้วก
เออๆครับ คือมันเครียดจากอะไรเครียดจากการงานมันอาจจะต้องทต้องต้องรีบทำให้มันทันให้มันตรงเวลาเขาอย่างนั้นใช่ไหมมันพูดง่ายๆมันก็เครียดจากการที่เราต้องเข้าไปควบคุมงานอะเนาะ
ค่ะ หน้าที่หลักของเราเวลาที่เราเป็นหัวหน้าค่ะมันคือการแก้ปัญหาปัญหาทุกอย่างเนี่ยถ้าเราจับมาเป็นของเราปั๊บนะมันก็ความเครียดมันก็มาเนาะแล้วเรายังต้องท้าทายว่าฉันต้องแก้ปัญหาให้ได้อะไรเงี้ยแล้วพอฉันแก้ได้ฉันก็รู้สึกดีอีกอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
ค่ะเพราะนั้นก็คือก็โอ้ปัญหาแก้ปัญหาค่ะพอถึงมันส่งงานงานก็เยอะเราก็มีหน้าที่ตรวจงานอีกงานไม่ได้ดั่งใจเราก็เครียดอีก
ครับ อืม
เออชอบทำงานเองอีกคนอื่นทำไม่ได้ไม่เป็นไรฉันจะลงมือทำเองอีกนั่งจนปวดหลังหลังขดหลังแข็งตอนทำนั้นไม่รู้ตัวหรอกค่ะยาหม่งยาหม่องหมอนวดต้องไปนวดต้องไปอะไรหานักกายภาพบำบัดกินยาคลายเครียดอะไรสารพัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
โปรเจกต์ใหญ่อยากให้สำเร็จทุ่มเททุกสิ่งอย่างก็มาบวกกับเรื่องของการสร้างบ้านค่ะพอทำบ้านทำบ้านใหม่เนี่ยบ้านเนี่ยก็มากับการบานและบ้าใช่ไหมคะ
ครับ <chuckles> เออ
บ้านก็บานบานปลายใช่
บานและบาเออบานนี่คืองบประมาณบานปลายเออ
ใช่งบประมาณบานปลายแล้วก็อาจจะทำให้เราบ้าได้กับการรับเหมากับช่างรับเหมาก่อสร้าง
<chuckles> ใช่
ก็เครียดเพราะว่าบ้านเนี่ยบานจากหลักเอ่อบานเป็นเท่าตัวค่ะ
อืม
สมมติว่าตั้งไว้สี่ล้านบานเป็นแปดล้านเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วจะเอาเงินจากไหนก็หมุนเงินอะไรสารพัดไปกู้กู้หนี้อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เอาอีกแล้วชีวิตก็มาผนวกกันแล้วก็เครียด
อืม
นอนไม่หลับอยากอยู่คนเดียว
ครับ
บางทีไม่อยากไปทำงานเลยแต่มันแบกความรับผิดชอบเอาไว้อะมันก็ต้องทำ
อืม
ทำก็ต้องทำให้มันดีอีก
อืม
เนี่ยแบก
โอ้โฮเนาะ
ชื่อเสียงแบกบ้าบอคอแตกอะไรของเอาไว้ก็ไม่รู้อะค่ะ
อืม
สิ่งที่มันแตกต่างจากครั้งที่หนึ่งก็คือครั้งนี้เราคิดเรื่องความตาย
โอเคตอนนั้นน่ะเวลานึกถึงเรื่องเนี้ยมันก็เราก็จะหาทางออกไปไม่ได้หรอกแต่ตอนนี้ถ้ามองย้อนกลับไปนี่ มันเหมือนกับว่าความเครียดความทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนมันจริงๆมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองทั้งนั้นเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นเกิดจากความคาดหวังที่เราสร้างให้กับตัวเองว่าเราต้องได้อย่างนั้นต้องอย่างนี้มันต้อง perfect ขนาดนั้นมันต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องได้ดังใจเราขนาดนี้มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะความที่เราอยากจะสำเร็จเหมือนเดิมความที่เรามองภาพว่าฉันรู้ว่าความสมบูรณ์แบบหรือ A เนี่ยมันคือตรงนี้และฉันอยากไปให้ถึงใครที่ทำไปไม่ถึงไม่ได้ฉันไม่สนใจฉันทำได้ฉันจะทำเราทำตัวเองที่เมื่อกี้ประสานบอกเลยเราทำตัวเองเองพื้นเพดั้งเดิมเองที่เราทำให้ตัวเองเป็นคนเครียดเป็นคนกดดันเป็นคนอยากทำให้มันสมบูรณ์แบบเราทำตัวเองเพราะนั้นเราก็ อยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะไปเรื่อยๆสะสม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 ไปเรื่อยๆนะแล้วเราก็คิดว่าเรามีภาวะซึมเศร้า
ครับ อืม อืม
ในครั้งที่สองเนี่ยแมวจะไม่ได้ define ตัวเองว่าเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ไปหาหมอในเรื่องนั้นโดยตรงก่อนหน้านั้นเราไปหาหมอในเรื่องของปวดหัวและความเครียดมาอยู่เรื่อยๆ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่ทางออกเราไม่อยากหาหมอแล้วไม่อยากกินยาแล้วอ่ะ
อืม
คือกินยาเยอะนะคะไม่อยากกินยาแล้ว จนวันหนึ่งอ่ะที่เราไปเจอต้นกระบองเพชรอยู่ที่ร้านอ่ะ
อืม
แล้วมันแบบเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแล้วเราก็ซื้อมา
อืม อืม
แล้วมันก็ออกดอกขึ้นมาแล้วก็สวยมากเป็นดอกบัว
ครับ
โหสวยจังเลยเราก็เลยติดใจ
เออ
แล้วก็ซื้อแคคตัสมาอีกซื้อใหญ่เลย
อืม
แล้วก็ทุกเช้าเนี่ยที่ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ดูว่าเออเขาโตขึ้นหรือยังนะซึ่งเขาโตช้ามาก <laughs> แต่ช่วงนั้นก็จะซื้อแบบว่าดอกตูมไงคะเพื่อจะดูดอกแคคตัสเพิ่งเคยรู้นะว่าแคคตัสมีดอกเงี้ยค่ะแล้วดอกก็สวยมากแล้วก็ซื้อมาซื้อมาเสร็จตอนเช้าก็ต้องมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขาก่อนไปทำงานนี่แหละค่ะ
อืม อืมอืมอืม เออ อืม ครับ
ก็จะตื่นตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนดินให้เขา
เออ
ดูว่าต้นนี้เป็นยังไงบ้างต้องรดน้ำหรือยังนะพอตกเย็นกลับมาจากที่ทำงานก็หาข้อมูลเรื่องแคคตัส
ครับ
มีต้นอะไรยังไงบ้างนะซึ่งเขามีแบบเป็นพันๆสายพันธุ์นะคะเราก็สนุกเยอะเลยเหมือนเปิดโลกใบใหม่ให้เรา
เออ อืมอืม
ไอการทำซ้ำของเราไปอย่างเงี้ยทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยจนวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มี ภาวะซึมเศร้า
อืม
อีกแล้วอ่ะ
อืม
ทำไมเรายิ้มได้อ่ะ
อืมอืม
ก่อนหน้าที่เราจะเป็นอันเนี้ยแล้วเราพยายามหาความทุกข์เนี่ยต้องฝึกแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยเจอหน้ากระจกแล้วก็ยิ้มให้ตัวเองตอนเช้าอ่ะเพื่อให้ตัวเองอยู่ไปได้ทั้งวันน่ะ
ครับ เออ คือต้องไปฝึกยิ้มไหมเออเออ
ฝึกยิ้มอ่ะ แต่นี่คือแบบเฮ้ยเราแบบมีความสุขอ่ะมันมีความสุขจากข้างในเลยนะ
อืม อืม
ไม่ต้องยิ้มก็ได้อ่ะแต่มันสุขจากข้างในเลยอ่ะ
เพราะมันได้เห็น ดอกกระบองเพชรมันบานเออ
เห็นดอกไม้บานแล้วก็เอ่อหรือว่าเราได้ไปเลือกซื้อเขาเราได้หาข้อมูลเขา
อืม
แล้วก็มีแบบมันก็สนุกใหญ่เลยอ่ะถ้าเกิดในทางธรรมมันเหมือนว่าเราเอาจิตที่เราหมกมุ่นกับเรื่องนั้นน่ะ
ครับ อืม
เราก็ย้ายจิตของเรา มาทำสมาธิกับเรื่องแคคตัสแล้วการทำสมาธิอ่ะการฟังเสียงนกร้องตอนเช้าเนี่ยซึ่งเราอาจจะไม่เคยตื่นขึ้นมาฟัง
อืม ครับ อืม
มันก็เหมือนกับธรรมชาติอ่ะคือมันธรรมะกับธรรมชาตินะมันเป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาเราอ่ะจริงๆเลยอ่ะ
ครับ
คือแมวคิดว่าคนที่มีความไม่สบายใจอะไรนะลองหยุดตรงนั้นนะแล้วออกไปเดินในสวนสาธารณะในป่าเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
ใช่ อืม
แล้วก็มองดูว่าเราเห็นอะไรบ้างคือถ้าเดินเรื่อยเปื่อยนะไม่ได้นะบางทีอาจจะกลับมาคิดเรื่องงานแม้กระทั่งอยู่ในป่าแต่ไปเดินแบบที่สังเกตธรรมชาติรอบข้างได้ยินเสียงอะไรนะ
อืม ใช่ อืม
เห็นอะไรนะ
อืม
รู้สึกยังไงนะที่ขาเป็นยังไงนะพวกแบบนี้กลไกแบบนี้มันกล่อมเกลาเราได้มันเยียวยาเราได้จริงๆนะ
อืม
ทุกวันนี้แมวย้ายไปอยู่นครนายก
ครับ
อยู่กับธรรมชาติเลยใกล้ภูเขามีบ่อน้ำเงี้ยมีความสุขจากการฟังเสียงนก
อืม
มาก แล้วก็แบบไม่เคยรู้จักคำว่าปวดหัวเหมือนเมื่อก่อนเพราะนั้นคือแคคตัสก็เหมือนกันพอเราทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัวแล้วเราก็แบบเฮ้ย ทำไมเรามีความสุขมากขึ้น
อืม
คนรอบข้างนี่สังเกตได้เลยอ่ะ จริงๆนะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยหางานอดิเรก
ครับ
อะไรก็ได้ไม่ต้องแคคตัสก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้
ครับ ใช่เพราะว่าเพราะว่าตรงเนี้ยเรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณทุกข์แล้วคุณไปปลูกกระบองเพชรนะแต่มันกำลังจะบอกว่าถ้าคุณทุกข์คุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับอะไรนานๆจนเหมือนแบบเหมือนที่บอกเป็นหนูถีบจักรกันเนาะมันขึ้นไปอยู่ข้างบนนานๆนานๆอย่างน้อยเราต้องหยุดแล้วลงมาบ้างใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออลองเปลี่ยนอย่างบางเปลี่ยนไปสู่โลกอื่นบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้วยใบนี้อาจจะไม่ได้สอนอะไรเราใช่ไหมคะแต่ต้นไม้ที่มีการเติบโตอยู่รอดตายไปเนี่ยมันสอนเรา
ใช่ มันสอนอะไรอย่างแคคตัสมันสอนอะไรว่ามัน
มันสอนว่าต้นไม้ยังพยายามเอาตัวรอดเลยแล้วเธออะ
เออ
เธอจะไม่อยู่รอดเหรอเธอคิดแต่จะตายอย่างเดียวเหรอต้นไม้เขายังไม่ยอมตายเลย
คือไม่ได้น้ำไม่ได้อะไรมันก็ยังพยายามจะอยู่ให้ได้
ใช่ค่ะใช่
อืมคือมันยังออกดอกมันยังพูดง่ายๆมันยังมีวันดีๆบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
เขาก็เลยเหมือนแบบเห็นเห็นแคคตัสแล้วก็น้อมมาหาชีวิตตัวเองใช่ไหม <laughs> อย่างนั้นนะ
<laughs> มาดูละครแล้วย้อนดูตัวใช่ไหมคะอันนี้แบบเออเห็นแคคตัสแล้วก็ย้อนดูตัวเอง
เออเออ อืมอืมอืม
ค่ะ
จริงๆแล้วการออกนี่มันไม่จำเป็นต้องออกไปไกลเนี่ยเนาะมันแค่เหมือนเหมือนแมวอ่ะการออกไปฟังเสียงนกร้องไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปเห็นอย่างอื่นบ้างแล้วพาใจไปไปที่อื่นบ้างอย่างน้อยมันก็จะช่วยบรรเทาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อืม
แมวคิดว่าว่าเรื่องของแมวอ่ะมันเกิดจากความบังเอิญที่แมวไปที่ร้านต้นไม้แล้วเห็น
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะบอกคนอื่นก็คือว่าอย่ารอให้ต้องบังเอิญนะคะพาตัวเองออกไปเลย
ครับ
หางานอดิเรกทำเลย
ครับ
หรือประสานถ้าเกิดเขาบังเอิญมาดูรายการอันนี้ก็ดีนะ
เออเออ
เขาจะได้แบบว่าเออเผื่อจะเกิดทำให้เขารู้สึกว่าฉันลุกขึ้นมาถามตัวเองดีกว่าว่างานอดิเรกอะไรดีนะถ้าคิดไม่ออกก็ไปลองเลี้ยงแคคตัสดูก็ได้ค่ะ
<laughs> เออ ใช่ใช่ เออฮะฮะ
ก็เลี้ยงต้นไม้อะไรก็ได้ต้นไม้อะไรก็ได้เนอะมันก็ให้ดอกให้ผลอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเออแคคตัสมันมีดอกสวยอะค่ะ
อืม มีโอกาสหางานอดิเรกหรือหาอย่างอื่นออกไปทำบ้างบางทีมันจะเปลี่ยนโหมดชีวิตอะเนาะ
ใช่ใช่แล้วต้นที่ซื้อมานี่สิบบาทเองนะคะ
อืมแก้ทุกข์ด้วยเงินสิบบาทนะ เออ
ชอบคำนี้
เออ
เมื่อก่อนไปโรงพยาบาลเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นเลยยังไม่หาย
เออนี่แบบแก้ด้วยสิบบาทเออก็ได้แล้วเนาะตอนนี้แมวก็ยังทำงานอยู่ปกติก็ยังทำงานสื่อทำงานอะไรอยู่ปกติ
ค่ะทำบ้างค่ะ
ใช่ไหมครับ ทำบ้างแต่คือพูดง่ายๆก็ลดปริมาณงานลง
ลดปริมาณงานลงค่ะคือเราคิดว่าในความรู้และประสบการณ์ที่เรามีเนี่ย
อืม
ถ้าพอจะเป็นประโยชน์
อืม
อืม กับเรื่องอะไรได้บ้างเราก็ยังอยากที่จะทำอยู่อะค่ะ
ครับ แต่ความรู้สึกที่มันมีต่องานมุมมองที่มันมีต่องานมันเปลี่ยนจากตอนนั้นไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราไม่แบก เราไม่ทำมันจนเครียด
อืม
คือพอเรา พอเรา เรา เราจะรู้ รู้สึกตัวค่ะ คือเมื่อก่อนเราไหลไปเลยเนาะ แต่ตอนนี้คือเราจะทำ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า เออ เครียดไปแล้วพอหยุดจบเดิน
อืมแต่แต่แน่นอนคนทำงานเขาก็หวังผลแล้วเนาะเราก็ยังหวังผลเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเราไม่เอาวิธีการทำงานแบบเดิมไปใช้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เราหาทางจัดการ
อ่า
แล้วเราก็รู้ว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง คือ A เนี่ยมัน A ของใคร เราคิดว่าถึงไม่มีเราแล้วผลแตกต่างออกไป
อืม
ก็ไม่เป็นไรหรอก ยึดติดว่าฉันต้องได้ถ้วยสีเทานี้ สีเฉดนี้เลยนะ
อืม
แล้วฉันก็ยึดติดกับมันว่าฉันน่ะทำได้ แล้วคนอื่นทำ ทำไม่สวยฉันก็เคว้งทิ้ง เคว้งทิ้ง แล้วทำใหม่ให้ได้อันนี้ ไปฟอร์สเขาให้ทำได้อันนี้
อืม
ทำไม่ได้ใช่ไหม ฉันทำเอง แต่ตอนนี้มันไม่งั้นแล้วค่ะ
อืม
เทาอันเนี้ยจะเป็นอีกเฉดหนึ่ง
อืม
ก็ได้
ครับ
เพราะว่าอะไร คุณใช้กินน้ำได้เหมือนกัน
อืมมันยังเป็นถ้วยเหมือนกันอืม
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ตอนนั้นเพียงแต่ตอนนั้นเราไปบอกมันเองว่ามันต้องเทานี้นะมันต้องสีนี้
มันก็ ไม่งั้นนะใส่น้ำไม่ได้รั่ว
อ่า
คือเหมือนว่า เอ่อ เราพยายามทำให้มันดีเนาะ แต่จริงๆแล้วคือแก่นของมันน่ะคือการที่เป็นภาชนะใส่น้ำกินได้จบ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลดทอนความคาดหวังความกดดันอะไรของเราลงไป
เราเชื่อว่าคนจำนวนหนึ่งก็เป็นเหมือนที่แมวเล่ามาเนาะเพราะว่ายุคนี้นี้ยุคสมัยแบบนี้มันเหมือนมันวัดกันที่ความสำเร็จเยอะอะมันต้องต้องเร็วด้วยต้องโดดเด่นด้วยทุกคนก็ล้วนแต่รู้สึกว่าจะต้องให้มันได้ต้องไปให้ถึงบางทีอาจจะเป็นกันตั้งแต่อายุน้อยๆซะด้วยซ้ำไปอย่างพวกเราทำงานนี่มันอาจจะมาเริ่มเป็นแถวๆตอนที่มันเริ่มพีคๆงานมากๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยแมวมีมีคำแนะนำยังไงบ้าง
เวลาที่เราอ่ะสำเร็จแล้วเราก็ทิ้งคนรอบข้างไปเนาะ ความรู้สึกผิดที่แมวมีต่อพ่อมันยังอยู่จนทุกวันนี้เลย
อืมอืม
เพราะนั้นคือความสำเร็จอ่ะมันใช่แต่มันไม่ค่อยอยู่ในใจเรานะ มันสู้ไอ้เรื่องนี้ไม่ได้นะ ความรู้สึกผิดต่อพ่อนี่มันไม่หายไปเลย
อืมในขณะที่มันคือความสำเร็จเราก็อาจจะลืมมันไปก็ได้ใช่ไหม
ลืมไปแล้วตอนนี้ถามว่าตอนไหนที่
อืม
สำเร็จที่สุดเหรอ มีเงินเท่าไหร่เหรอ ไม่รู้เลย
แต่ความรู้สึกที่เราไม่ได้อยู่กับพ่อนั้นมันกลับอยู่ในใจเรามาก
ใช่ค่ะใช่
มากกว่าอืม
เพราะฉะนั้นก็คือว่าเราอยากประสบความสำเร็จก็ได้
ครับ
แต่เราแบบลืมตามาดูว่ามันมี อย่างอื่นในชีวิตอีกหลายอย่างนะ ที่ถ้าเราไม่ไปยึดตามขนบของสังคมอะค่ะ
อืม
มันก็สำเร็จได้เหมือนกันเนาะ
อืมใช่
แม้ว่าแมวกอดแม่ทุกวันเนาะ
อืม
แล้วแม่ก็ไปบอกเพื่อนครอบคุยคุยโม้กับเพื่อนว่าลูกกอดเราทุกวันเลย
มัน <laughs> ก็เป็นความสำเร็จนะอ่า
แมวว่าโหอันนี้มันแบบสำเร็จสุดๆเลยแต่แมวก็เข้าใจนะประสานแมวเข้าใจนะคนที่อยากสำเร็จอ่ะ
ใช่ ใช่แล้ว
คนที่อยากทำรายการให้ดังคนที่อยากทำรายการให้มันได้เงินเยอะๆอะไรเงี้ยแมวก็เข้าใจนะเข้าใจ
ใช่ เพราะทุกคนเพราะทุกคนก็รู้สึกว่าอยากจะไปให้ถึงสักครั้งหนึ่งนะ
ใช่ใช่
มันเหมือนเราต้องได้กินอาหารสักชิ้นหนึ่งอะที่มันรสชาติแบบเนี้ยใช่ไหมจะมาบอกเราว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องหรอกแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วมันไม่เชื่อกันหรอกเนาะ
ใช่ถูก ใช่เขาก็ไม่เชื่อหรอกเขาก็อยากเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะบอกกันได้ก็คือว่าอย่าลืมทำอย่างอื่นนะคะอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองอย่าลืมที่จะหยุดแล้วกลับมาดูตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นสำเร็จที่ฉันชอบเปล่าวะที่ฉันอยากเป็นหรือเปล่าวะ
อืมอืม ใช่โอเคขอบคุณมากครับแมว
ค่ะยินดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ